สวัสดีครับวันนี้สกลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางปาล์มนะฮะเพชรบุรีนะครับตื่นเต้นนะครับ เราดันก่อน ดีงั้นแหละเริ่มเป็นแล้ว โอเคโอเค โอเครักษาระดับไว้ ทำแบบนี้โอเคแล้ว ทำแบบนี้ดีแล้วแบบนี้ดีแล้ว นี่ครับเดี๋ยวดูกองนี้นะครับ เอาให้เฮี้ยเลยครับดูนะครับ ให้มันรู้กันไป ใช้ใบยาดินสแกนก่อนนะครับบางทีกองมันใหญ่เกินนะครับ ค่อยๆไล่ระดับลงมา นี่ครับ ผมบอกลูกน้องว่า ใบดันดินตัวนี้ก็สแกนไว้ครับประมาณครึ่งล้อนะครับ หรือยังไงก็ได้ปรับตามสภาพแล้วก็ถ้าตัวนี้มันถ้ากองปาล์มมันเยอะมากเนี่ยเราก็ ปรับตัวนี้สูงขึ้นมาก่อนนะครับเห็นนะฮะลักษณะงานจะดันไปเรื่อยเพื่อจะกองเข้าไป เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนมีผ้าเปล่าไปเช็คก่อน เดี๋ยวเช็คแกนก่อนนะครับมีผ้าเปล่า เดี๋ยวเช็คก่อนมีผ้าเปล่า ไปเช็คแกนก่อน โอเคครับมาดูกองกันครับ นี่ครับ จากกองเมื่อกี้ฮะ ก็ค่อยๆย่อยไล่ย่อยไปครับนี่ครับดูครับ ของจริงนะครับทางปาล์มของจริงนะครับ ก็ลูกค้าทุกท่านถามมาว่าย่อยทางปาล์มได้ไหมวันนี้ก็มาทำแล้วนะฮะ ทำได้ครับแต่ถ้ากองสุ่มๆอย่างนี้ต้องเคลียร์ก่อน นะฮะแต่บางทีถ้าตัดแล้วตกแล้วไม่ต้องกองเนี่ยผมว่าขับง่ายกว่า เจอผ้าป่ะ เจออะไร เจอใยนะโอเคถ้ามีใยก็เอาออกบ้างครับบางทีจังหวะที่มันมี รอบต่ำรอบสูงอะไรก็ แต่พันแกนไหม
ซอส เกิดค่ะ ตอน
ใช้ได้นะครับพันแกนโอเค
ให้เขาหน่อยว่าเอา ตัดช้อนใส่แล้วก็ ตัดไปตัดมา
พันแกนใช้ได้ป่ะ นะ มีบ้างแต่ว่าไม่ได้สั่งใช่ไหม มีบ้างนะโอเคยังดีที่มีบ้างไม่เป็นไรหรอก เอาเคียวตัดไป เดี๋ยวดูต่อครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ นี่ครับวิ่งไปเรื่อยนะอยู่กับเจ้าของที่นะครับพี่มนตรีนะครับขอบคุณที่ไว้ใจนะครับเดี๋ยวดูแลให้ครับ เหมือนเดิมครับ ไปต่อครับคลิปนี้ยาวๆจวดๆ นะครับทางปาล์มกองเนี่ยครับ เหลือยังไงบ้างคอยดูกันครับ รอบทำงานอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ หัวเกียร์ตัวนี้อัตราทดขึ้นไป1:3นะครับแล้วก็ ใช้ใบค้อนหนักอยู่ที่ ประมาณ900ถึง800ถึง900 กรัมนะครับประมาณเกือบกิโลต่อไป เอามา ถอยหลังปั่นก็ได้นะ ติดเหรอ โอเคพักก่อน ติดก้านติดก้านนั่นไป อ๋อกูรู้แล้ว ไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อนรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว